โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน ละเสียงโยนโยนเพิ่นว่าฟ้าห้องทรงเดละนาง มาบัดนี้บัดฟ้าห้องทรงเสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องเอาเสียงลอง แม่ละส่งมา แม่ละส่งมา โอ้ยโอ้ย โอ้ย น้อง มาจักจ่าตามเรื่องพญาแถนของลาดบริวารมากล้นแถนฟ้าสีไฟบน เนาอยู่กำเมืองมีจาตูม ซุ่มเศร้าบนสิหมูแทนหลายลาน มีแทนหล่อแทนฟ้าแทนตีแทนแตงมีแทนมิงแทนแอนแทนลึงก่อเบาสีแทนเท่าเมิดมน มีทั้งแทนมนกากงพาลีแทนเถือกจะตโลกเทพเท่ารักษาผืนมนุษย์คน มีแทนบนแทนฟ้าแทนหล่อแทนหล่อแทนแต่งแป้งภาคพื้นที่ดินฝ่าหาฝน ทุกท่านล้นเทวเทพน้ำแทนเนาอยู่เมืองจาตูมบ่อาจพันลานาใด ไผจักลงไปสั่งสิเมืองคน เจ้าไพ่ลุมแทนอนุญาตแล้วเฮาจังได้เกิดมา ตั้งแต่กี่ก่อนนั้นสิเมืองลุ่มเมืองบน พี่กับคนเที่ยวถึงสิยองยามกันเรื่อย ไปมาเยี่ยมยามกันกะเที่ยวทองคือดังแนวพี่น้องละเที่ยวเยือละยองยาม คอยลงทางภาคพื้นใต้ต่ำสิโลกา ยังบ่มีไผลงสิแต่งแปลงเมืองบ้าน ควรที่องค์การให้แทนลงไปเกิดมาแต่งสร้างภายใต้ละแผ่นดิน แล้วเกาตานสิจ่าปูล่างเสืองลงเป็นขวัญละมิงแดนสิเมืองไต มาเป็นคำกับเป็นขวัญเมืองลมลงรักษาลูกหลาน โอ้พายนา บ่ให้ไล่โอเดละนายเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยโอ้ยเอ้ยละนาง คารวะท่านผู้ฟังทั้งหลาย กำเนิดผู้ไทไกสอนนั้น ปู่ลางเซิงได้ฮับเอาพรนำพญาแถน ให้มีอายุยืน 120 ปี ได้ลงมาสร้างเมืองลุ่มกินปลา เฮ็ดนากินข้าว สร้างสาพัฒนา มีสมภารฮักษาศีลกินทาน บ่ให้ลืมคุณแถนเทิงฟ้า ได้กินซี้นให้บอกให้หมาย ได้กินแลงกินงายให้บอกแถนเทิงฟ้า ได้กินซี้นให้ส่งขา ได้กินปลาให้ส่งห้อยหาแถน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินสุขสนุกสำบาย ด้วยเหตุนั้นปู่ลางเซิงจั่งได้พากันลงมาจากเมืองแถน กับควายตู้เขาตูลูตัวหนึ่ง แคนเป่าดวงหนึ่ง มาฮอดนาน้อยอ้อยหนู ควายตู้เลยบ่ยาง จั่งได้ตั้งบ้านอยู่เมืองนาน้อยอ้อยหนูหั้น อยู่มานาน 3 ปี ควายตู้เลยตาย เหิงบ่นาน หมากน้ำเต้าเลยเกิดออกจากดังควาย เป็นหมากหน่วยบักใหญ่ท่อหินเข้า หมากน้ำเต้าเลยสุกแก่แดง ปู่ลางเซิงได้ยินเสียงอุกทึกนึกนองอยู่ในหมากน้ำเต้านั้น จั่งได้เผาเหล็กสีแดงแล้ว สีหมากน้ำเต้าให้เป็นฮู คนอยู่ในโกนกะลุลังทังเทออกมา คุณเหล็กคุณคานจั่งได้เอาสิ่วสับให้ฮุกห่วงออก คนทั้งหลายกะพากันออกมานาน 3 มื้อจั่งหมด ผู้ที่ออกมาก่อนนั่น ข่าแจะออกมาก่อน ผู้ไทออกมาที่สอง ลาวพุงขาวออกมาที่สาม ห่อออกมาที่สี่ แก้วออกมาที่ห้า ในบริเวณนาน้อยอ้อยหนูนั่น มีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่ง ชื่อว่าหนองหกหนองหาย คนทั้งหลายก็ลงกินลงอาบอยู่นั่น ส่วนข่าแจะบ่ลงอาบนำหมู่ เพิ่นย้านหนาว สีกาก็เลยจั่งมัวหมองสันดอก คนออกมาจากน้ำเต้าฝูงนั้น เกิดเป็นอุปติกะใหญ่ เป็นบ่าวเป็นสาว เลยเอากันเป็นคู่หัวผัวเมีย สร้างสา หาอยู่หากินตั้งบ้านสร้างเมืองมา ชื่อว่าเมืองนาน้อยอ้อยหนู ส่วนลาวกับผู้ไทยสร้างเมืองอยู่กับบอน ห่อนั่นขึ้นสร้างเมืองอยู่ทางเหนือ แก้วนั่นลงสร้างเมืองอยู่ทางใต้ ผู้ไทยนั่นสร้างเมืองมาเรื่อยๆ มีเมืองแถง เมืองไล สนุกม่วนซื่นหัวแซวตลอดโดยมาสันดอกพี่น้องเอ้ย มาจักจาตามเรื่องเลียงก่อนประวัติศาสตร์ ชาติผู้ไทแต่เค้า เดิมตั้งแต่ปฐม ตั้งแต่กี้ก่อนนั้นสิเนาอยู่เมืองแถง แยกจากเมืองนาน้อย เมืองอ้อยหนูมาเป็นเมืองแถงราชธานีกว้าง มีเมืองเปียว เมืองเฮียม เมืองปัน เมืองกูด 12 จุไทย เมืองลอ สบแอด เสียงค้อ หัวพันห้าทั้งหก 12 จุไทย เมืองพลไซ เมืองซำเหนือและซำใต้ เดิมเค้าแต่ปฐม พากันสุขอยู่ล้วนหายห่วงโพยเข็ญ มีอายุยืนยาว โรคภัยบ่มาต้อง อยู่ตามของคำเว้าพญาแถนสอนสั่ง ไผบ่ได้เดือดร้อนพิลาลำกะลวงของ บ่ได้ปาฮีตเข้าของเก่าเดิมดา พากันบวงสรวงแถนสู่ปีบ่มีเว้น ถึงฤดูมาแล้วเดือน 3 ออกใหม่ พากันไปขาบไหว้เมืองหอละสวยแถน ปกติอย่างนี้ทุกทีเด้อปีเดือน บ่ได้ไล่ลาปะฮีตของสิเข้ากี่ ประเพณีลำฟ้อนถวายแถนปู่ย่า ตลอดมาสืบสนจนเท่าปัจจุบัน คันบ่เฮ็ดจังซั่นมันสิเก่าลาสี ประเพณีเดิมดาหม่นหมองสิของเศร้า บ่เจริญหลุดหน้าพัฒนากะไปฝืด ย้อนวาระฮีตเข้าของเฒ่าแต่ปฐม ด้วยเหตุนี้ลาวหมู่แก้วผู้ไทย พากันไปเมืองจีนขาบถวายแถนฟ้า อยู่มาดนนานแล้วพญาจีนใจต่าง หาว่าของเครื่องเล่นสิไปขึ้นละสวยเมือง แล้วจึงผิดเถียงข้อขัดกันตัดขาด เลยบ่ไปสวยฟ้าสีเมืองหอกะดังหลัง นับตั้งแต่ครั้งนั้นก็เลยห่างเหินกัน เลยบ่ไปเมืองจีนขาบถวายเทิงฟ้า พากันทำความกว้างกลางเมืองเอ๋ย เจ้ามันอยู่บูชาแถนแอนฟ้อนสิลำย้อนกะใส่แขน เมืองไผแท้เมืองมันปั้นแต่ง ข้าผู้ไทยแก้วลาวนับตั้งแต่ครั้งนั้น บ่ได้ไปเด้อสวยฟ้าสีเมืองห้อง แม่นาดังหลัง โอ้ยเวินวัง โอ้ย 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 ละนา